มหยุดฟังสักนิดแล้วคิดตาม เครื่องประดับเนี่ยที่มีค่ามากที่สุดของร่างกายของเรานั้นก็คือรอยยิ้ม สิ่งที่จะต้องปกป้องมากที่สุดเนี่ยก็คือสติ สิ่งที่รอบคอบมากที่สุดเนี่ยก็คือความคิด สิ่งที่ต้องควบคุมมากที่สุดเนี่ยคืออารมณ์ สิ่งที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดเนี่ยคือคำพูด สิ่งที่จะต้องทนุถนอมมากที่สุดเนี่ยคือความรัก สิ่งที่พัฒนามากที่สุดเนี่ยคือนิสัย ของใช้ประจำตัวของเราที่มันมีค่ามากที่สุดเนี่ย คือปัญญา ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยญาติโยมฟังแล้วนำไปปฏิบัติเรานั้นจะประสบแต่ความสุขอย่างแน่นอนในการใช้ชีวิตเจริญพร